ไม่ว่าจะเกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณสงสัย อะไรไม่เข้าใจอะไรถามได้ทุกเรื่อง ตอบได้ทุกเรื่องยินดีเปิดโอกาสให้ทุกเรื่องทุกคน และในขณะเดียวกัน อาตมาก็เน้นเสมอว่า เรื่องการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้ใครก็ได้ อาตมาพูดเสมอ anyone can come any day any time anyone can practice anywhere any day any time คือใครก็ได้จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เวลาไหนก็ได้ เราไม่ได้บังคับเราไม่ได้จำกัดสถานที่ แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคุณ คุณจะมีความสนใจแค่ไหน
จับใบหน้า
แล้วก็พูดเสมอว่า
นี่น้อง
กล้าการันตีได้เลยว่าวิปัสสนากรรมฐานมีประโยชน์สำหรับทุกๆคน
เหมือน อยู่นะ ใช่
คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาทางใจได้ทุกคนการันตีได้
ส่วนใหญ่นี่ที่ สนใจนี่ ส่วนใหญ่จะมีความสนใจระดับไหนฮะหรือว่าได้รับข้อมูลมาจากไหนถึงได้มาที่คณะห้าวัดมหาธาตุ
อาตมาก็ถามว่าคุณรู้จักที่นี้ได้ยังไง
ครับ
ส่วนมากก็จะบอกว่ารู้จักอินเทอร์เน็ตบ้างรู้จัก Lonely Planet Lonely Planet ที่มีมากเพราะว่าเป็นหนังสือที่ออกทั่วโลก
กับหนังสือท่องเที่ยวที่
เป็นหนังสือท่องเที่ยวเป็น guidebook แล้วเขาก็จะอาตมาก็จะขอดูไหนดูที่ขอ
มีผู้
Lonely Planet คุณ เขาดูหน่อย
ครับ
เขาก็จะเปิดให้ดูว่านี่คือวัดมหาธาตุหน้า 144เนี่ยจะมีชื่อว่าวัดมหาธาตุ
ครับ
Meditation Center แล้วก็จะมี
จะมีชื่อพระท่านอยู่ใช่ไหมฮะ
ชื่อพระสุภัทร
อ๋อพระสุภัทรมีหมายเลขโทรศัพท์ด้วยไหม
มีหมายเลขโทรศัพท์
อ๋อก็เลยนั่น
ก็เวลาด้วยเขาก็จะบอกว่าที่วัดมหาธาตุคณะห้ามีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมีอาจารย์ที่สอนให้คำแนะนำชื่อพระสุภัทรเป็นต้น เขาก็มาทำ
ความตั้งใจจริงๆนี้ของคนที่มานี่ระดับไหนครับท่าน
มีทุกระดับโยม
ครับ
ตั้งแต่ คนที่คือมีทุกสาขาอาชีพพูดง่ายๆมีทุกสาขาอาชีพตั้งแต่ระดับกรรมกรที่สูงที่สุดที่อาตมาเห็นก็คือระดับกงสุลจากบราซิลเคยมา
อ๋อครับ
ระดับกงสุลที่เคยมา
ครับ
เข้ามาเป็นปุ๊บระดับกงสุลนี่ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ที่อาตมาเห็นแล้วน่านับถือมากเพราะเขามาเขามีความสนใจจริงๆและตั้งใจปฏิบัติจริงๆ2 ชั่วโมงที่เขามานี่โอ้โห เป็นที่น่ายินดีมากๆเก็บเกี่ยวที่คือตั้งใจฟังตั้งใจฟังอธิบายและตั้งใจปฏิบัติเต็มที่
เก็บเกี่ยวเต็มที่
คือทุกวินาทีที่ผ่านไปเขาจะพยายาม เก็บเกี่ยวให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ แล้วก็จะสอบถามทุกอย่างที่เขาสงข้องใจสงสัย
ชาวต่างชาติที่มาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในระดับอายุเท่าไหร่แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายเพศอะไรต่างๆเนี่ยที่มาก
คือทุกวันนี้พูดได้เลยว่าพูดระดับคนหนุ่มคนสาวมากที่สุดมากกว่าคนอายุมาก
อืม
ระดับตั้งแต่10 15 ปี 12 13 14 15 ขึ้นไปจนถึง 40 มากที่สุด
ครับ
แต่ 45 อัพไม่มีใคร escape หรือไม่มีใคร หลีกหนีจากความตายไปได้ไม่มีใครหลีกหนีจากความผิดหวังได้ ไม่มีใครหลีกพ้นไปจากความเจ็บความตายได้ ทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้เมื่อคุณ รู้เสียอย่างนี้แล้วคุณก็ต้องทำใจ คำว่าทำใจคุณก็ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นของไม่แน่นอน มีวันนี้สมหวังวันหน้าคุณจะผิดหวัง เมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียใจถึงคุณจะ มีพ่อแม่ทุกวันเนี่ยคุณอยู่กับพ่อแม่คุณก็มีความสุขแต่วันหนึ่งข้างหน้าคุณจะต้อง ออกไปอยู่ครอบครัวคุณต้องมีครอบครัวคุณต้องมีครอบมีครัวต้องมี ชีวิตคู่คุณก็ต้องจากพ่อแม่ของคุณไป นี่คือความไม่แน่นอน อาจจะมาพยายามจะให้เขาเห็นให้เขาได้เข้าใจถึงความไม่แน่นอนเมื่อคุณรู้คำว่าความไม่แน่นอนแล้วคุณจะเป็นทุกข์ทำไมมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ เป็นความจริงที่จะหลีกไม่พ้นทุกคนเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหากว่าสอนผู้ที่มาเรียนรู้วิปัสสนาที่วัดมหาธาตุนะครับว่าจะมีคนที่นับถือศาสนาอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็มีอะไรที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจบ้าง
คือพูดได้เลยว่าผู้ที่มาที่คณะห้าวัดมหาธาตุแห่งนี้ มาจาก หลายชาติหลายศาสนาแต่ ที่ศาสนาที่มากที่สุดก็คือคริสเตียนจากคริสเตียนมากที่สุด สิ่งที่ ฉันอยากจะรู้ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
ของชีวิต
ชีวิตฉันได้รู้แล้วว่าเป็นยังไง นี่คือรสชาติของพุทธศาสนา
อืม
แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่มาได้ประสบด้วยตัวเองก็คือมี ผู้หญิงชาวอิหร่าน
ครับ
เป็นชาวมุสลิม 100% ทั้งครอบครัวเกิดทั้งในตระกูลมุสลิมที่แท้จริงเลย
ครับ
เขาสามารถที่จะออกจากประเทศอิหร่านมาด้วยตัวเองเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก
อืม เก่งนะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าผู้หญิงมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่ให้ออกไปไหนตามลำพัง
ครับ ครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขามาได้ด้วยตัวเอง เขามีการศึกษาสูงเขาบอกว่า ตัวเขาเองเนี่ย อายุประมาณ 30เขาไม่เคยเชื่อ เรื่องศาสนามุสลิมตั้งแต่เขาอายุ 14 ปี
ครับ
เขามาถึงเนี่ยเขา บอกเขาสนใจที่จะศึกษาพุทธศาสนาเขาอ่านมาพอสมควรแล้วเขาก็อยากจะมาดูสถานที่จริงอยากจะหาคนที่อธิบายให้เขาฟังจริงๆแล้วอาตมาเขาก็มานั่งคุยอาตมาเป็นเวลาประมาณเป็นชั่วโมง เมื่อคุยเสร็จแล้วเขาก็รู้เลยว่านี่แหละคือสิ่งที่อยากรู้มานานแล้ว
อืม
เขาก็เข้าใจว่านี่สิ่งเนี่ยสิ่งที่ฉันต้องการรู้มานาน แล้วเขาก็เข้าใจได้ว่าฉันจะต้องเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติเป็นหลัก ใช้สำหรับชีวิตประจำวัน เพราะว่าอาตมาพูดเสมอว่า meditation หรือวิปัสสนากรรมฐานนี่ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับชีวิตประจำวันได้ทุกคน ใช้สำหรับชีวิตประจำวันได้ทุกคน ไม่ว่าชาติใดภาษาใด ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ใช้ได้ทั้งนั้น
เห็นอาจารย์บอกว่าสามารถที่จะพิสูจน์ผลของวิปัสสนาได้ภายใน5 นาทีเลยเหรอครับ
พิสูจน์ได้เลยภายใน5 นาทีอาตมาสามารถที่จะให้เขาพิสูจน์ได้เลยภายใน5 นาทีเช่นสมมติว่าคุณเป็นทุกข์นะเอาขณะนี้คุณเป็นทุกข์ใช่ไหมคุณร้องไห้มาเนี่ยคุณกุ้มใจมาเนี่ยคุณนั่งอยู่เฉยๆลอง5 นาทีนี้ลองดูนะวินาทีนี้เลย start อยู่เนี่ย
ครับ
you can start now
ครับ ครับ
โดยที่ว่านั่งหายใจลึกๆหายใจเข้าให้รู้หายใจออกให้รู้ ประมาณ5 นาทีเท่านั้นคุณจะรู้เลยว่าคุณสามารถที่จะ more energy is more power
อืม
energy คุณเพิ่มขึ้น power คุณเพิ่มขึ้น คุณรู้สึก relax มากขึ้น นี่คือคุณสามารถพิสูจน์ได้ภายใน5 นาที ถ้าคุณ ทำแค่5 นาทีคุณรู้สึกขนาดนี้ relax ขนาดนี้ คุณลองนึกวาดภาพดูกัน ถ้าคุณปฏิบัติจริงๆสักชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยคุณจะกระดับ นี่เราสามารถพิสูจน์ได้เลย
ครับ การที่เขามาต้องการที่จะศึกษาแล้วก็มาค้างคืนที่นี่ ท่านอาจารย์เนี่ยให้นับถือศีลแปดนะครับ
เรียบร้อย
ในลักษณะของการปฏิบัติตัวเนี่ยอยากจะถามท่านว่าหมายถึงการเปลี่ยนศาสนาด้วยไหมหรือว่าเป็นมีขอบเขตยังไง
คือคำว่าถือศีลแปดเนี่ยอาตมาจะอธิบายให้เขาฟังว่าเป็นกฎระเบียบของสถานที่นี่คือ Meditation Center ที่นี่เป็น International Meditation Center
ครับ
เรา open สำหรับทุกคนทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษา
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่าเราจะเปลี่ยนศาสนาของคุณ คุณเป็นคริสต์คุณเป็นอิสลามคุณเป็นยิวคุณเป็น อะไรก็แล้วแต่ คุณไม่จำเป็นที่ต้องมาเปลี่ยนศาสนาคุณเป็นแต่เพียงว่าคุณมาที่ตรงนี้ก็ แต่เราไม่มีช้อยส์ให้คุณเลือกคุณสามารถที่เลือกได้ว่าถ้าคุณไม่ต้องการที่จะ ถือศีลแปดและคุณไม่ต้องการที่จะแต่งชุดขาวคุณไม่ต้องการที่จะไหว้พระ
ครับ
คุณก็ไปกลับไปกลับเอา
อืม
ไปเช้าเย็นกลับคุณจะกี่ชั่วโมงได้เราไม่ได้บังคับคุณ เราไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณไม่ ค้างคืนเราจะไม่สอนไม่ใช่ถ้าคุณไม่ถือศีลแปดเราจะไม่สอนไม่ใช่ แต่ ความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าเขาถามว่า ทำไมต้องถือศีลแปดผมไม่ถือศีลแปดผมไม่ไหว้พระแล้วก็ไปกลับมาถามแบบนี้
ครับ
ต่างกันตรงที่ว่าถ้าคุณ อย่างนี้เป็นต้นทีนี้ถ้าคุณถือศีลเนี่ย สิ่งที่คุณปฏิบัติไปแล้วคุณได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญา ได้สามอย่างในขณะเดียวกัน
ครับ
ในการที่คุณปฏิบัติศีลคุณบริสุทธิ์
ครับ
มี8 ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8อธิบายให้ฟังคืออะไรบ้าง สมาธิถ้าคุณศีลคุณไม่บริสุทธิ์สมาธิคุณเกิดยาก เมื่อสมาธิคุณเกิดปัญญาคุณเกิด นี่คือความแตกต่างกันถ้าคุณอยู่ ปฏิบัติที่นี่ คุณได้ทั้งศีลและสมาธิได้ทั้งปัญญาและจิตก็
มีคนมาค้างแล้วก็มาปฏิบัติธรรมนี่เป็นระยะเวลาอย่างไรบ้างครับ
ตั้งแต่3 วัน 5 วัน 7 วัน 1 เดือน 3 เดือนมากที่สุด สมถะคุณจะได้สมาธิ เพราะคุณต้องการสมาธิมากแต่ว่าวิปัสสนากรรมฐานคุณใช้แค่การสมาธิแต่คุณได้ปัญญามาก นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัด แล้วก็ฝ่ายมหายานเขาเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความสุขความสบายเขาจะให้คนปฏิบัติได้นั่งสบายนั่งในห้องแอร์ไม่ต้องให้เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อย คุณจะเห็นว่าถ้าคุณเข้าไปใน ที่ปฏิบัติของมหายานเขาจะมี ที่นั่งสบายนั่งอย่างสบายสบายไม่ปวดไม่ชั่วโมงไม่ได้จะปวดเมื่อย ปวดเมื่อยไม่ได้ไปเปลี่ยนอิริยาบถไป แต่ของเราต้องให้กำหนดทุกอิริยาบถ นี่คือความ
เข้าใจ
ยากและความลำบากของผู้ที่ไม่เคยแต่ถ้าหากว่าคุณปฏิบัติแล้ว3 วันขึ้นไปคุณจะรู้เลยว่าโอ้โห ผิดการฝึกของคุณยังมันมีประโยชน์มหาศาล
การเผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับวิปัสสนาการทำสมาธิของมหายานกับเถรวาทนี่ จริงๆแล้วเนี่ย มี ความกว้างไกลหรือว่ามีศาสานุศิษย์ในโลกนี้มีอะไรที่มากกว่ากัน
คือทุกวันนี้เรา พูดได้เลยว่าของมหายานถ้าแถวยุโรปอเมริกาแต่ถ้าโอเคคุยธรรมดาได้
ครับ
คุณไปไหนคุณสบายดีเหรอเป็นไงบ้างชีวิตเป็นยังไงคุณมีลูกกี่คนมีภรรยาไงนี่เป็นทำธุรกิจอะไรโอเคได้แต่ถ้าให้อธิบายว่า คุณ อยากจะเรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานคืออะไรหรือว่าพุทธศาสนาพุทธเจ้าสอนอะไรยากมากที่จะสอน เพราะว่าพระไทยส่วนมากพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ นี่คือความเสียเปรียบของ ศาสนาพุทธ เถรวาท
แก้ไขปัญหาไงบ้างครับไม่ well train หรือว่าอะไรหรือว่าจะต้อง train ฝึกสอนให้หนักขึ้นยังจะใช้ได้ไหมหรือว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
คือเรื่องนี้มันก็พูดยากนะคุณโยมเพราะว่าแม้แต่ระดับอาจจะมาพูดอย่างไม่เกรงใจว่าแม้แต่ระดับมหาวิทยาลัยของสงฆ์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมหามกุฏก็ตามไม่ว่าจะเป็นมหาจุฬาก็ตามถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่ ทั้งสองมหาวิทยาลัยไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนาเลย ทำไมต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่า แม้แต่ในมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งไม่มีห้อง meditation เลยสักที่เดียว ไปดูได้เลย ห้องวิปัสสนากรรมฐานที่ไม่มี มีแต่ห้องอเนกประสงค์และใช้ปฏิบัติได้เท่านั้นเอง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาอยู่ที่วัดมหาธาตุเนี่ย มีเป็นร้อยๆห้องแต่จะหาสักห้องนึงอ่ะเป็นห้องปฏิบัติไม่มี แปลกไหม
ท่านหาผู้สืบทอดได้อย่างไร
อาตมาหาไม่10 กว่าปีหาไม่ได้เลย
ท่านเองนี่ทำไมมีประสบการณ์มากในการใช้ภาษา
เพราะมันก็พูดยาก เพราะอาตมาเป็นคนที่ฝักใฝ่ใฝ่รู้สนใจ เป็นคนที่ไม่มีดีกรีบอกได้เลยอาตมาไม่มีดีกรีกับใครแต่ว่าสนใจศึกษา ใคร่รู้ใฝ่รู้ศึกษาด้วยตัวเองบ้างศึกษาจาก ตำรับตำราบ้างอย่างนี้คือเนี่ยมาทำ
ตรงเรื่องของเวลานะครับ ในวันนี้ก็คงจะต้องสิ้นสุดในการที่จะสนทนากับท่านในช่วงนี้นะครับต้องขอกราบขอบคุณพระครูใบฎีกาสุทัศน์นะครับของอาจารย์สอนกรรมฐานภาษาอังกฤษของคณะ5วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษดิ์เพียงเท่านี้ขอกราบขอบคุณ
เชิญพร
เอาเทปต่อไปจะเอาที่ไหนดี